อาหร่อย แซ่บบ่ หนูจะเป็นอะไรโตขึ้น
นักกินจุ
ฮะ
นักกินจุ
นักกินจุ ทำไมถึงอยากเป็นนักกินจุ
ก็กินทุกวันไง กินแล้วไม่เลิก กินแล้วไม่เลิก
กินแล้วมันมีความสุขเหรอ กินแล้วมันมีความสุขมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงแม้ตัวเองจะอ้วนไม่หล่อก็ตาม พูดสิ อร่อย เงยหน้ามา เคี้ยวบ้างเปล่าเนี่ย แม่สอนว่าไง
เคี้ยว
เคี้ยวนานๆ ทำไมชอบกินไข่อะ
ประโยชน์
ฮะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์อะไรบ้าง ไข่ขาวเป็น
ไม่รู้
อ้าว แล้วไข่แดงอะ
ก็ไม่รู้
ต้องรู้สิ
หนูก็ไม่รู้
ยังไม่เคยเรียนเหรอ
ที่จริงเรียนแล้วแหละ แต่จำไม่ได้
อ้าว ไม่เอากลับมาเรียน
เราเล่นยังไม่ได้เรียน
เนื้อมันเป็นอะไร
เนื้อหมู
อ่ะ อร่อยสิ
อร่อย
ไข่ดาวกับต้มซี่โครงหมูอะไรอร่อยกว่ากัน
ซี่โครงหมู
อื้อหือ อยู่เป็นน่ะ ทำไมต้องกินข้าวหมดก่อนอะ จะได้ตักข้าวเพิ่มเหรอหรือยังไง
เปล่า จะได้กินผักทีหลัง
อ๋อ ทำไมไม่เอาช้อนกับส้อมมาเนาะ อยากเป็นนักกินจุเหรอ อื้อหือ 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 ยังไม่อิ่มอีก อื้อหือ จะกินอ้วนมากดิ กางเกงมันหาซื้อยาก เคลียร์เลย พอยัง พอละมั้ง เก็บไว้ให้น้องกินบ้าง
อืมก็ได้
อืม
อ่ะ
<laughs>